พี่พีเปิดอะไรอยู่คะ
Adventure
เล่าให้น้องฟังด้วยสิลูก เขาทำอะไรบ้าง
หืม
เขาทำอะไรเนี่ยเล่าให้น้องฟังสิ เอ้า พี่พี
พี่พีไม่เล่าเลยอ่ะ
พี่เล่าอยู่นี่
ฮะ
พี่ดูแค่ดู
เล่ายังไง อ๋อก็เล่าสิบอกว่าใครทำอะไรที่ไหนยังไง หืม
พี่เล่าไม่เป็นสิ
ก็บอกสินี่ฮาร์คเขามากับทอแล้วเขามาสู้กับเด็กดื้ออย่างนี้ไงเล่าให้น้องฟัง
เออแล้ว
เออเด็กดื้อ
นี่เห็นไหม ดูสิ
ใช่ไหมคะ
แต่เขาไม่ใช่เด็กดื้อนะแต่เขาเป็นลูกน้องของทอ
ใช่ อ๋อคนไหนเด็กดื้อคะอัญญาชี้ซิคนไหนเด็กดื้ออ๋อคนนี้เด็กดื้อใช่ไหม
อ๋อ อ๋อคนนี้เด็ก
ดูคน
คะพี่
ดื้อ
นี้ด้วย
ใช่แล้วคนไหน
อ๋อ
เด็กดีคะอัญญา ทำไมเป็นคนเดียวกันนะลูก คนไหนเด็กดีคะไหน
ทำไมคนดีมันมีตาสีแดงคนดีเขาไม่มีตาสีแดงเขาแต่เขามีตาสีอเวนเจอร์
อืม กินขนมปังดีกว่าเนอะ ไปแล้วเหรอลูกไม่ฟังพี่พีเขาเล่าต่อเหรอ
แม่เวลาเราไปเล่าเอง
ช่วยกันเหรอ
ช่วยกัน
ช่วยกันทำอะไรอยู่ลูก
ช่วยกันมาหมาเลย
อ้าว สนุกไหมครับ
แซนคือ orange แต่ ที่
อืม
กฎหมายที่ใช้อยู่ไม่ใช่กฎหมายชาวพุทธ
ไม่ได้ครับตอนมีดูเขาเลยเปียกไปหมดเลย
โอ้ ทำอะไรกันเหรอ ยิ้มเหรอ ยิ้มทำไม
เพราะว่าไม่เคยทำแบบนี้เลยนะวะ
มันใช่การระบายสีเหรอลูก
เอา
หืม ที่ทำอยู่นี่มันใช่การระบายสีเหรอฮะ
เอา
กินยังอ่ะ
เดี๋ยวพี่มาตักหมูฝอยให้
ยังไม่เข้าปากเลยกินแล้ว
พี่ชีก็ค่อยกิน
หนึ่ง
ไม่ใช่
สอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
กินเร็วๆลูกชายพ่อนับ1 ถึง 3นะ
ไม่ชอบสื่อสารและไม่ได้อยากจะรับเอง
อ่ะนับเลย โอ้ยลีลาจริง
อ้าวสงสัยคง พรุ่งนี้ต้องอยู่บ้านแล้วล่ะ
แล้วก็
กินดีๆมันหกโอ้โห
แล้วกินพี่ปาป้อนดีกว่าแล้ว
อ้าวสรุปพิธีไม่ได้กินเหรอนะว่าจะได้กินมา
วิธีอ่ะจะไม่ให้น้าโบกิน
กินยัง กินข้าวยัง
เดี๋ยวพี่น้องพี่รอ
กินข้าวยังคะ
ๆ
ยังเหรอ กินไหมกินข้าวไหมคะ ไม่กินแล้วจะโตไหมกินนมไหมไม่โต ไม่กินข้าวเหรอกินข้าวไหมคะ กินข้าวไหม กินข้าวป่ะคะ
ไม่กินแล้วมั้ง
ปากมัน
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปเที่ยวเลย
กินข้าวไหมคะ ไม่กินเหรอ แล้วหนูจะกินอะไร กินนมไหม นมก็ไม่กิน กินข้าว กินขนมไหม เอาขนมก็ไม่เอา แล้วจะกินอะไรดีอะ จุยจุยไหม จุยจุยก็ไม่เอา โอ้จะกินอะไร
อันนี้ไหมอันนี้ไหม
เอาขาไก่ไหม ไม่เอา
ทองม้วนกินไหมทองม้วน
ทองม้วนกินไหมทองม้วนนะทองม้วนนะ
ไม่รู้ว่ารูปลักษณ์
ขนมปังขนมปังเอาไหมขนมปัง
ปังปังเอาไหม จะเอาโอ้จะเอาสีเหรอ ใช่ไหม เอาสีใช่
เออ ไอ้พูดถึงตัวเลยเฮ้ย
อร่อยไหมล่ะ
เราพูด น้ำน้ำน้ำ
เดี๋ยวป้านุชเอาให้ค่ะให้ เล่น
<laughs> น้องสาวอยากจะมากินข้าวด้วย
พี่กินหมูฝอยด้วยไหมเรา กินหมูฝอยไหม
อย่างนี้
หรือว่าไม่กิน
จับตรงนี้ด้วย จับตรงนี้ด้วยจับตรงนี้
ไม่กินใช่ไหมคะ
จ้า
ระวังหงายหลัง กดเข้าไปอีก
ไม่เอาเอานั่งมานั่งข้างล่างไหมคะ นั่งข้างล่าง